พี่น้องเอ๋ย ให้อดทนสาสู้เมื่อยแหน่ก็ตามสาง แนวว่าเป็นลูกจ้างเองกายแลกเงินเพิ่น ตกกะเทินได้พากบ้านให้ใจมั่นต่อเพียร วันปีเดือนผ่านพ้นจั่งคืนโค้งอวยมา ให้ตั้งตาต่อหน้ากายาสู้ต่อ เงินแท้น้อยากแท้หาได้กะบ่ยัง จั่งได้ไกลไลบ้านตกด่านแดนไกล ขอให้สมดังใจมั่งมีคืนบ้านซั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิผู้เก่าผู้เดิมคนมักตัวเลขค่ะพี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้เช้าวันที่5เนาะค่ะพี่น้องค่ะหวยล็อกสูตรลุงนัดเนาะค่ะ แอดเอามาลง2งวดเข้า2งวด งวดนี้งวดที่3ค่ะพี่น้องค่ะตามกันต่อค่ะ แล้วก็แนวทางเลขประมูลชุดถล่มกองสลากเนาะค่ะ อีกหลายสำนักค่ะพี่น้องคะคัดเน้นๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้อง ก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังกะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะพี่น้องคะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะพี่น้องคะมาย้อนดูแนวทางงวดวันที่ 16 เดือน 5 64 กันก่อนเนาะค่ะพี่น้อง 3 ตัวหน้า 843 615 3 ตัวท้าย 276 970 เลขท้าย 2 ตัว 14 รางวัลที่ 1 684 579 เนาะค่ะพี่น้องเลขกะสิออกนี้กันบ่ไกลกับงวดปีที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องกะมาวิเคราะห์กันต่อว่าแนวทางอาจารย์สิให้ เกี่ยวพันกับแนวทางงวดปีที่แล้วบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะพี่น้อง ข้อมูลที่นำมาฝากในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องผิดพลาดประการใดแอดลัดดาก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางแรกกันเลยค่ะ
เฮามาประเดิมแนวทางแรกคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางของแอดประกอบค่ะ วิ่งที่ 3 และ 4 ค่ะ ชุด 3 โตค่ะ 638 537 345 749 2 ตัวค่ะ 36 38 35 37 43 45 47 และ 49 ค่ะ เฮามาตามต่อกันที่คนนครศิลาเนาะค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทย 16 เดือน 5 65 ชุด 3 ตัวบน
647 บนค่ะ 47 47 47 ค่ะ ล่าง 80 50 21 ค่ะ ถูก 100% รับประกันแค่งวดนี้งวดเดียว เพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องคะ คันมักคันถืกใจก็อย่าลืมแคปเนาะค่ะ เพิ่นรับประกันงวดนี้งวดเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เฮามาต่อกันที่แนวทางเพจเลขประมูลกองสลากเนาะค่ะ ตัวเลขกลุ่มนี้เนาะค่ะพี่น้อง เป็นตัวเลขจากกองสลากที่ได้ทำการล็อกเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ได้แก่เลข 75 85 70 54 เป็นเลข 2 ตัวบนและล่างเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ รับชมตัวเลขแนวทางให้เพลิดเพลินหัวใจเนาะค่ะพี่น้อง มักกะตาม บ่มักกะปล่อยผ่านง่ายๆค่ะพี่น้อง เบิ่งแนวทางอย่าให้เป็นทุกข์เจ้าของเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาตามต่อกันที่แนวทางปู่กนกศิลาเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาของเพิ่นหลุดเด้อค่ะพี่น้องคะ 16 เดือน 5 65 แนวทาง 873 527 975 973 2 ตัวค่ะ 79 75 ค่ะ เฮามาตามต่อกันที่แอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะ 16 เดือน 5 65 งวดที่แล้วออก 642 09 บวกลบกันแล้วเหลือ 0 เนาะค่ะพี่น้อง ตัดออกมาเป็นชุด 2 ตัวค่ะ 60 50 40 สูตรบนและล่างแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะพี่น้อง เฮามาตามต่อกันที่หวยล็อกลุงนัดเนาะค่ะพี่น้องคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆ 90 เพิ่นค่ะพี่น้อง งวดนี้ตามต่อค่ะ 16 เดือน 5 65 901 00 01 08 09 เนาะค่ะพี่น้อง แนวทางของลุงนัดจัดให้ค่ะพี่น้อง ตั้งแต่แอดเอามาลงเนาะค่ะ ได้ 2 งวดก็เข้าทั้ง 2 งวดเนาะค่ะ งวดนี้งวดที่ 3 ค่ะพี่น้องคะ คันมักคันตรงใจก็ตาม บ่มักปล่อยผ่านเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางเพิ่นติด 0 เด่น 0 เนาะค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่หนุ่มราชเทวีเนาะค่ะ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย ชุดดับเจ้ามือค่ะ 401 017 063 ค่ะ 01 63 76 และ 74 ค่ะ ชุด 2 ตัวเนาะค่ะ เน้นๆที่ 401 เด้อค่ะพี่น้องคะ เฮามาต่อกันแนวทางนี้ค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เข้า 642 เต็มๆค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าให้งวดเดียวเด้อ เพิ่นว่าเนาะค่ะ 875 ข้างล่าง 94 เนาะค่ะ แต่เพิ่นเขียนวงเล็บไว้ข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องคะ ขอแก้ไข 198 นะครับ เพิ่นว่าเนาะค่ะ หรือเพิ่นให้แนวทาง 3 ตัว 2 หางเนาะค่ะพี่น้องคะ แอดกะบ่เข้าใจคือกันเนาะค่ะ มาตามต่อแนวทางนี้ค่ะพี่น้องคะ เพิ่นว่างวดนี้ 6 มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ 16 พฤษภา 65 เนาะค่ะ ชุด 3 โตเพิ่นค่ะ 671 672 673 สองตัวค่ะ 63 64 65 ค่ะพี่น้อง มี 3 ชุดนำกันเนาะค่ะพี่น้องคะ บุญและบาปเกิดขึ้นจากปากและก็การกระทำของเฮาเนาะค่ะพี่น้องคะ ต่อให้ใส่ชุดขาวเข้าวัด ตราบใดยังให้ทุกข์คนอื่นก็บ่ได้บุญคือเก่าค่ะพี่น้อง ไปต่อแนวทางรัฐบาลไทย 16 พฤษภา 65 ป้าม่วงมั่นใจแค่ 50-50 เท่านั้น ป้าม่วงให้แค่ 2 ตัวนะครับ 56 76 59 และ 79 ค่ะ
มาแล้วเด้อ ผู้ใดเป็น FC แอดนันเนาะค่ะพี่น้อง ล่างไทยฟันเน้นๆ ค่ะพี่น้อง วิ่งที่ 7 รองที่ 8 ค่ะ ฟัน 47 57 67 เน้นๆ สองหาง 47 และ 57 ค่ะ รอง 48 58 68 ค่ะ สำหรับแนวทางของแอดนันเนาะค่ะพี่น้อง ชุดถล่มกองสลากเนาะค่ะพี่น้องคะ 16 พฤษภา 2565 บนค่ะ 74 75 92 93 374 375 892 893 ค่ะ ถล่มกองสลากล่างค่ะ 14 15 28 29 78 79 96 และ 97 ค่ะพี่น้อง เข้ามาติดๆ กันสามงวดเนาะค่ะพี่น้องคะ งวดนี้ไปต่อค่ะ ชุด 3 โตเพิ่นค่ะ 578 579 570 678 679 799 ค่ะพี่น้อง เฮามาต่อกันที่เลขแม่นมากเนาะค่ะ 16 พฤษภา 2565 เด่น 2 ค่ะ 32 42 52 62 และ 72 ค่ะ เฮามาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์หนูผีพเนจรเนาะค่ะพี่น้อง บน 915 925 935 สองตัวค่ะ 15 25 และ 35 ค่ะพี่น้อง แนวทางของอาจารย์หนูผีกันหลุดเนาะค่ะช่วงนี้
น้องเอ๋ย เมื่อวานนี่มันลาวตายเนาะค่ะ ได้น้อยมาเบิดลาว เหลือกำไรอยู่ 30 บาทค่ะพี่น้อง พอได้ไปต่อเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาปิดท้ายรายการกันที่แนวทางของอาจารย์วุฒิมาร์คเนาะค่ะพี่น้อง เข้าที่ 42 ตรงๆ ค่ะ มาต่อแนวทางนี้ค่ะพี่น้องคะ ชุดมีบ้านขายบ้านซื้อนะ เพิ่นว่าเนาะค่ะ 286 297 786 41 29 08 รวยรวยรวย ขอให้รวยเนาะค่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งแนวทางบ่ค่ะ เพิ่นก็ให้แนวทางเกี่ยวกับแนวทางงวดที่แล้วเนาะค่ะ มีติด 14 มีติด 0-9 มีติดเลขท้าย 3 ตัวท้าย 70 แล้วก็มี 15 มี 43 เนาะค่ะ ทุกตัวเลขมาจากตัวเลขที่ออกของปีที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าของตัวเลข เจ้าของแนวทางในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะค่ะ ที่มาเม้นให้กำลังใจกันเนาะค่ะ ติติงก็ดีเนาะค่ะ กะแอดก็น้อมรับไว้พิจารณาเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วพบกับแอดใหม่ในคลิปเช้าวันที่ 6 เนาะค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ